วิเคราะห์ข่าวเข้มจับประเด็นข่าวข้นกับสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม
เป็นที่รู้กันว่าแนวคันกั้นน้ำบิ๊กแบ็กในเขตดอนเมืองนั้นก็ต้องการที่จะกั้นมวลน้ำจำนวนมากให้ค้างอยู่ที่ทางตอนเหนือเพื่อที่จะป้องกันกรุงเทพชั้นในให้ค่อยๆระบายน้ำลงสู่ทะเลได้เรื่องนี้ปรากฏว่าพี่น้องชาวดอนเมืองจำนวนหนึ่งได้พยายามเรียกร้องรัฐบาลรื้อคันกั้นน้ำดังกล่าวและในขณะนี้ได้มีการชุมนุมที่จะเข้าไปรื้อเองจนทำให้รัฐบาลต้องตั้งสสการุณโหสกุลซึ่งเป็นสสพรรคเพื่อไทยเป็นเจ้าของที่มาเจรจากับชาวบ้านและปรากฏว่าได้มีการอนุญาตให้มีการรื้อคันกั้นน้ำบางส่วนการอนุญาตดังกล่าวนี้รัฐบาลและสปภ.ยืนยันว่าไม่รู้เรื่องสถานการณ์นี้จะนำไปสู่วิกฤตกรุงเทพชั้นในหรือไม่ทำให้น้ำทะลักไหลหรือไม่และเรื่องนี้จะก่อผลเสียหายอย่างไรก็เป็นเรื่องที่พิสูจน์ฝีมือรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งนะครับสนธิญาณ ชื่นฤทัยในธรรมรายงาน